ชมวันนี้อยู่ในช่องเล่นเกมไปนะครับ วันนี้จะมาอ่านมังงะเรื่องพระจันคานะครับ ตอนที่5ผู้พิทักษ์โดย และผู้เพจบาทเดียว อย่าลืมไปกดติดตามเพจบาทเดียวด้วยนะ นี่ไม่ใช่เงิน นี่ไม่ใช่ทองแดง แต่นี่เป็นทองคำ จะพูดอย่างเดิมทีหากเจ้าไม่มีสิ่งนี้ แต่สามารถสังหารอสูรช่วยแคว้นไว้ ถือว่าเจ้าไม่มีสิทธิ์ในการรับรางวัลจากการสังหารอสูรหรอกนะ เอาไปสัก75ตำลึงก็พอ ไม่ต้องกังวลพวกเราผู้พิทักษ์แห่ง อะไรเนี่ยผมขยายนะ ผู้พิทักษ์แห่งแคว้นย่าวโจมักจะได้ skill เงินทองคำ10หลักขึ้นไปทั้งนั้น เอาละ กิ่งเจดีหยิน สายตา ดีนี่ของชิ้นนี้ไม่ใช่ของธรรมดาทั่วไปที่จะหาเจอได้ง่ายๆหรอกนะ กล่าวกันว่าก่อนหน้านี้มันมีคุณสมบัติที่ช่วยหล่อเลี้ยงพลังวิญญาณและช่วยในการกักเก็บสมบัติอสูรวิญญาณต่างๆ ซึ่ง แก่นวัตถุดิบหลักของมันคือกิ่งต้นเจดีย์ น่าเสียดายที่ตอนนี้ไม่มีใครสามารถนำ เช่นนั้นได้อีกแล้ว ราคาเท่าไหร่ เจ้าต้องการ เจ้าเข้าใจในการทำงานของมันงั้นหรืออาจจะนะ เจ้า ถ้าเจ้ามีดวงจิตอสูรของพวกนี้แล้วก็ข้าจะมอบให้สัก1,000ตำลึงไม่สิ2,000ตำลึง ข้าขอแลกมัน ข้าขอแลกกับมัน ตีเป็น มูลค่า2,000ตำลึง ทองคำก็แล้วกัน ดวงจิตวิญญาณหรือของแบบนั้นแลกไม่ได้หรอก นี่เจ้าไม่ได้ล่าสัตว์อสูรวิญญาณเองหรือเปล่า เรามาคุยเรื่องธุรกิจก่อนดีกว่า สรุปกิ่งต้นเจดีราคาเท่าไหร่เช่นนั้น75ตำลึงก็แล้วกันก็ได้ เฮ้อเจ้าตกลงง่ายจังเลยนะ เพียงแต่ว่าเจ้า ถ้าเจ้าคิดอยากจะได้เงินเพิ่มแล้วก็ข้ายังพอแนะนำงานดีๆงานหนึ่งให้เจ้าทำก็ได้สนใจไหมแหะ ชิ ลำพังฝีมือแค่นี้คิดจะ เข้ามาเปลืองข้าวสุกงั้นหรือ ข้าบอกเจ้าแล้วนะ อย่ามาดูถูกผู้พิทักษ์จะเป็นการดีที่สุดไอ้โง่เอ้ยเจ้าหนูเจ้าเองก็มาที่นี่เพื่อเปลืองข้าวสุกด้วยงั้นหรือข้ามีนามว่าเจียงหลีเช่นนั้นใครสนใจ เจ้าเป็นใครกันล่ะ เฮ้ ถ้าเจ้าอยากเข้ามานักก็ยกมือสองข้างข้าซะสิ เอ๊ะ เอ๊ะ ต้องสองข้างเนี่ยนะดีนี่ ทำให้ข้าขยับแข้งขยับขาหน่อยเถอะอาเฟิงถอยไป เอ๊ะเจ้า เป็นคนที่ผู้พิทักษ์ชูนะแนะนำมาสินะเจียงหลี่ ครับผู้พิทักษ์จบแล้วนะครับถ้างั้นไปตอนต่อไปกันเลยละกัน มาตอนที่ 5.2 เลยละกัน 7 วันก่อนข้าได้ยิน มาว่าในเขาจึงมีซากศพเดินได้ปรากฏตัวขึ้น เลยส่งคนออกไปตรวจสอบ แต่ผลสุดท้ายก็หา ได้พบข้อมูลแต่อย่างใด หยุด ถึงแล้ว บางที ซากศพนี้ พวกเราน่าจะ พักที่นี่สักครู่ แล้วรุ่งสางค่อยสำรวจกันต่อเถอะ ผู้เฒ่าเจ้ากล่าวเช่นนั้นก็คงทำตาม ตาเฒ่าเป็นนักล่าซากศพที่ค่อนข้าง มีชื่อเสียงเชียวนะ ครั้งนี้ พอได้ข่าวว่ามีซากศพ ก็เลยเชิญเขาออกจากเข้ามาให้ช่วยเหลือ เจ้าหนูเจ้าน่ะไม่ธรรมดาเลยนะ เรียนอยู่สำนักไหน เขาหลิงซู เขาหลิงซูไม่เคยได้ยินแฮะ คนในสำนักพวกเราไม่ได้มีคนเยอะ เงียบเกินไปแล้ว อะไรเงียบเกินไป ดูเหมือนว่าที่นี่ไม่ได้มีแต่แค่พวกเราที่อยู่แล้วแหละ ทางที่ดีเจ้าปิดตาไว้น่าจะดีกว่า คืออะไร ช่างเถอะ ฟึบ เจ้าหนู นี่เจ้าทำบ้าอะไรกันเนี่ย อะมีคน ไม่ใช่ มันไม่ใช่คน ฮีซากศพ เจียงหลี่เจ้าใช้แสงสว่าง คุ้มกันพวกม้าไว้ อาเฟิงจัดการพวกมันซะ ฮ่าฮ่า รับบัญชา ในที่สุดก็มีเวลาขยับแข้งขยับขาบ้างเสียทีสินะ แปลกแฮะ นี่มันไม่ใช่ซากศพทั่วไป รู้สึกว่า เคลื่อนไหวด้วยพลังวิญญาณ ยากที่จะจัดการหรือเปล่า ยังยืนยันไม่ได้หรอก คงถูกตรวจสอบสักพัก อาเฟิง ดันเข้าไปได้เลย กระเรียงขาว อุ้ยโคตรเท่เลยครับ ตรึง อาวุธวิญญาณ ผู้เฒ่าเจ้า เชิญ จบแล้วครับ นี่เป็นตอนล่าสุดของ ผู้ เพจบาทเดียวแล้วนะครับ ถ้ามีตอนใหม่ผมจะทำมาให้เลยนะครับ ผมอ่านผิดตรงไหนหรืออ่านติดขัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ